เอาละสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับ และนี่คือ Alliance of Valiant Arms นะครับ หรือเกม A V A นั่นเองนะครับผมเกมแนว First Person Shooter นะ ที่ผมอยากจะมารีวิวนะครับผม เป็นเกมที่ผมเคยเล่นในช่วงสมัยยังเด็กนะฮะ เมื่อก่อนจะมี SF PB แล้วก็มี เอส เอ นะครับผมแล้วก็มี A.V.A นี่แหละนะ เท่า X-Shot อีกเกมแล้วกัน โอเค แล้วก็ดักแก่ใครได้หลายๆคนนะผมว่านะครับ แต่เกมนี้เนี่ย เมื่อก่อนผมเล่นเนี่ยเพราะว่ามันมีกราฟิกนะ มีโอ้โหภาพสวยมากกัน และเรื่องความลื่นไหลเกมที่สุดยอดครับเป็นเกม First Person Shooter อันดับหนึ่งในใจผมเลยนะเกมนี้นะครับ ก็นะครับผมก็อยากจะมารีวิวนะครับ เกมนี้ก็เปิดให้เป็น Beta Test เป็น Play Test ใน Steam นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปลองกันได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเกมยิงจะวางจำหน่ายวันไหนหรือว่าเปิดให้เล่นฟรีวันไหนนะครับ เราเปิดเข้ามาหน้าแรกเนี่ยขอรีวิวเลยแล้วกันเนาะหยาบๆเลยเรียวๆเลยนะฮะเปิดเข้ามาหน้าแรกปุ๊บแล้วก็จะได้สร้างตัวละครนะครับผมนะใส่ชื่อเข้าไปที่เราชื่นชอบนะครับผมก็ นี่คือหน้าแรกของเกมเนาะที่เราสร้างตัวละครเสร็จเราจะเข้ามานะฮะเราจะเห็นว่า Beta Test Reward นะฮะ รางวัลสำหรับ Beta Test ก็คือ เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง Dream Catcher นะครับเป็นยังไงนะฮะใครเล่นก็นะครับก็จะได้เจ้านี่ไปนะฮะ ตรงหน้าตรงนี้ก็จะมีอ่ามีระบบ tutorial ในการสอนนะครับผมแล้วก็เป็น setting นะครับ ก็ให้เราเข้ามาเซ็ตค่าปรับค่ากราฟิกตามที่คอมเราไหวนะใครมีการ์ดจอ NVIDIA นี่ก็แนะนำเลยนะครับผม Master of the Play อันนี้ก็สนับสนุน NVIDIA โดยเฉพาะเลยเนาะแต่การ์ดจอแดงของ เอ เอ็ม ดี ก็เล่นได้นะครับผมก็ใช้ของ เอ เอ็ม ดี เหมือนกันนะ มาปรับได้ตามที่เราต้องการนะปรับเนี่ยฮะใช้นั่นใช้นี่อะไรเต็มที่เลยนะ โอเคผมก็มาเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนที่เราเคยเล่นนั่นแหละ โอเคออกมาปุ๊บ นี่เราก็จะเข้าไปที่ Automate Channel นะครับผม ตอนนี้เป็นเอ่อเป็น Beta Test นะครับเอ่อมันจะบวก อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเงินให้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ผมก็เล่นไม่บ่อยนะครับนานๆเข้ามาได้ผมไม่ค่อยถนัดเนาะแต่อยากจะรีวิวเพราะชอบ โอเคเราเข้ามา ปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโหมดการเล่นให้เราตรงนี้นะฮะช่องขวามือจะมีอยู่สี่โหมดนั่นคือ Demolition นะครับผมเป็นโหมดในการวางระเบิดเนาะมีผู้เล่นทั้งหมดกี่คนเนี่ยเป็น ทีมแล้วประมาณกี่คนสิบคนเก้าคนสิบคนได้ผมจำไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เป็น Escort นะครับผมนำลำเลียงรถถังของเราไปให้ถึงจุดหมายนะครับผม Blitz นะเหมือนกันลำเลียงรถถังไว้เหมือนกันนะครับ โอเคผ่านรถถังออกจากนอกพื้นที่ใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ โอเคตัวนี้ก็เป็น Infestation ที่มาใหม่นะครับเป็นโหมดซอมบี้นั่นเองนะครับผมแหมคิดถึง X-Shot เลยนะ นะตรงนี้ก็เป็นบวกอ่า Tutorial นะครับบวก อี เอ็กซ์ พี Boost ไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ Euro Booster ไปอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องรายรายละเอียดของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งผมเล่นเป็นสองแมตช์นะแพ้สองแมตช์เลยชนะแค่ศูนย์เองดูดิ ตรงนี้ก็เป็นช่องโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นไอ้หนึ่งวันเนี่ยครับ มันก็จะมีบอกนะว่าเราเล่นสูงสุดได้กี่เราว่าไอเราเล่นเนี่ยมันก็จะมี quest ให้นะครับผมว่ายิงหัวศัตรูนะกี่นัดนะครับผมเข้าเล่นวันนึงเนี่ยให้เล่นได้กี่นาทีหกสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอ่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็จะได้รางวัลตามที่เขากำหนดมาให้นะครับ ส่วนสายที่เราเล่นจะมีทั้งหมดสามสายนะครับ นั่นคือ Point Man นะ Rifleman แล้วก็ Sniper นะฮะ Point Man จะเป็นปืนกลเบานะฮะ คอย support นะครับผม ส่วน Rifleman จะใช้ปืนเป็นพวก เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบหก นะครับผมเป็นใช้อาวุธหนักนะครับในการไล่ถล่มศัตรูนะ เป็นแนวหน้านั่นเอง ส่วน Sniper ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าผมเป็นคนซุ่มยิงต้องมีความแม่นพอสมควรเลยเนาะตรงนี้ก็เป็นอาวุธให้เราเลือกสรรนะครับผมนะ จริงๆผมยังไม่มีปืนยังไม่สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปเลือกได้เนาะ เลือกใช้งานได้เต็มที่เลย ตรงนี้เราก็เลือกโหมดฮะ เราก็กด solo start ไปเลยฮะ หรือว่ามีเพื่อนเราสามารถจะชวนเพื่อนมาได้ดูกดปาร์ตี้นะครับ แล้วก็จอยเพื่อนมาเล่นกัน เอาละต่อไปจะมาดูนะฮะในโหมดสองส่วนอื่นๆบ้างแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็น close ในการกลับไปหน้าแรก setting ก็คือ setting นะฮะ แคปซูล ตัวนี้เป็นแคปซูลหมุนนะครับผมเราสามารถเข้ามาหมุนได้นะฮะ นี่ใช้เงินตรงนี้หมุนนะครับ ใครที่แบบอยากเสี่ยงดวงนะครับผมเชิญตรงนี้ได้เลยนะ ต่อไปจะเป็น shop อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น shop นะครับผม ให้เราสามารถเลือกซื้อนี่เป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะ จะให้เราเลือกซื้อของต่างๆนะฮะ ดูนะนี่ก็จะเป็นโหมดขายปืนเนาะ เริ่มกันที่ อ่า Point Man ก็จะมีนะฮะ M เอ็ม พี เจ็ด นะฮะ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ Kriss Super V นะครับ ปืนลูกซอง ว้าว นี่ก็เป็นปืนพกนะครับผมโคตรเท่ โว้รถ เอ็น เอส เอ มีกล็อกด้วยนั่นเอง โอ้โห วินเชสเตอร์ ปืนจากบ้านวินเชสเตอร์นะฮะ อาวุธ อ่า อาวุธระยะประชิดนะฮะ โอ้โห ไม้ อันนี้ ไอเดี๋ยวไปนึง อันนี้มันมีให้ลองถือไหมเนี่ย มีเคียว มีมีด มี มีรองเท้าแตะนะฮะ Superior Official Slipper นะครับ มีดาบ มี มีดาบ เออ มีดาบของจีนด้วย มีขวาน camo hand axe นะครับ มีคาถาแบบ แบบ พับจี นะฮะ วาชิกากี้นะฮะ โดคุนากิ ดาบซามูไรเข้ามา โอเค ไปดูระเบิดมือบ้างนี่ อ่า ระเบิดมือนะครับผม เป็นอาวุธนะ โจม เป็นอาวุธโจมตีนั่นเอง เป็นอาวุธโจมตีประเภทขว้างฮะ ไปดูที่ Rifleman หน่อย ไปดูซิ เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะ เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง เอส เอ ห้าแปด Para นะฮะ แล้วก็ เอส แปดห้า นั่นเอง โอ้โห มันโคตรเท่ปืนนี่ว่ะ อยากได้ว่ะ มีเงินอยู่แสนกว่า เดี๋ยวต้องซื้อแล้วล่ะ อาวุธพวกนี้ก็เป็นเหมือนกันปกตินะครับผม จะแตกต่างกันที่ตัวอาวุธหลักที่ถือนะ ไปดูของ Sniper Man หน่อย โอ้ Dust Gun เอส วี ดี เอฟ อาร์ อันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง นะฮะ เป็นเหมือนเหมือนปืนคาร์บิน เอฟ เอ็น พี อาร์ Sniper โอ้ย กูต้องซื้อ กู กูต้องซื้อมาใช้แล้วพวกนี้นะฮะ ต่อไปก็เป็น character หรือว่าตัวละครนะครับผมก็จะบวก อ่า จะบวกค่าต่างๆให้เรานะครับผม เช่น ยิง lucky shot บวก สองเปอร์เซ็นต์ อี เอ็ม พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่มันจะบอกให้หน้ากากซื้อใส่ได้นะครับ เหมือน PB เลยนะ นี่คือแว่นตา โอเคทั้งหมดเลย โอเค ก็จะมีประมาณนี้ เกาะนะครับผม ใส่ซื้อใส่เข้าไป เพื่อความหนายูนิฟอร์มนะ เปิดสุ่มกล่องเหมือนเป็นกล่องสุ่มนั่นเอง โกบถุงมือ โอ้โห เกลือทั้งนั้น พวกมึงเตรียมแดกเกลือได้พวกขี้อ่ะ นะ ตอนนี้เป็น Inventory นะครับผม เป็นให้เรานะฮะ มาเลือกซื้ออุปกรณ์ใส่นั่นเองนะฮะ นี่ก็ใส่ระเบิดมือเข้าไปได้นะ ใส่ระเบิดใส่แล้วเข้าไปได้ตามใจชอบนะครับ คุณอยากใส่อะไรใส่กันเต็มที่ไปเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถมาปรับแต่งได้นะครับ เกมก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะอยากจะมาเล่าให้ฟังส่วน ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นนะครับ แนะนำนะให้ให้ไปดูในช่องได้ผมเอาลงไว้แล้วนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดปืนเสียอะไรเราก็กด repair ไปให้หมดเลยนะครับนะซ่อมของนั่นเองนะฮะเอาละเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมันเป็นแค่เซิร์ฟอ่า beta test แล้วกันเนาะอยากจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับแต่เห็นว่าเป็นประโยชน์หรือว่าอยากเล่นไงก็ไปไปเล่นใน Steam ได้นะครับพิมพ์ว่า A.V.A ไปขึ้นมาแน่นอน สามารถลงมาเล่นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับผมนะ หรือว่าอยากแชร์ให้เพื่อนๆมาเล่นเนี่ยก็สามารถบอกต่อเพื่อนๆได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เล่นแต่ให้พอดีแบ่งเวลากันด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ